สวัสดีครับนี่อยู่รายการ CN GAMER นะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Ao Oni นะครับ ก็นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปิดเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เว็บนี้ไว้ด้านล่างนะครับ ก็กดไปนะครับดูสำเนาเออเอออะไรก็เอาไปนี่ครับก็เริ่มโหลดเลยจะมาสมมติว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ เออก็มันก็จะมีขึ้นในดาวน์โหลดนะครับ อย่างเช่น เออนี่ครับนี่ครับ แล้วก็เข้าแล้วต้อง setup นี้ก่อนนะครับ เอ้ยเออ เออ เออ ใช่ใช่พอ setup เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดนี้นะครับ นี่ครับ เกมเอานี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ก็ โอ้ทำไมมัน <laughs> เร็วอย่างวะ นะครับ ก็ เออ นี่ครับ เข้าไม่ได้หรอครับ ผมดึงมาไว้หน้าจอครับ เออ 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 งั้น <laughs> งั้นคลิปนี้ เอาแค่นี้แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ กับผมนายสิบเอ็นขอลาไปก่อนนะครับ